สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำซานตาครอส ใส่เหรียญที่หลังได้ ใช้ริบบิ้นหลายชุดหน่อยนะคะ ชุดแรกทำตัวซานตาครอสเป็นลูกส้มนะคะ ความยาว 21 นิ้ว 4 เส้น ชุดที่ 2 เป็นหัวนะคะ ใช้ริบบิ้น 17 นิ้ว 4 เส้น แล้วก็แบ่งให้เหลือความกว้างที่ 8 มิล แล้วก็ ทำเข็มขัดเบอร์ 2 สีดำตัด 6 นิ้วค่ะ แล้วก็มาแบ่งครึ่ง เอาคาดตรงนี้ แล้วก็หัวเข็มขัด ก็ใช้เบอร์ 2 เหมือนกัน ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาตัดให้เป็นรูตรงกลาง ทำหัวเข็มขัด หมวกก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์ 9 สีแดง ตัดยาว 3 นิ้วครึ่ง หนวดก็ใช้เบอร์ 9 สีขาว ตัดมา 2 เส้น เส้นแรกทำหนวดด้านใน แล้วก็ อีกครึ่งหนึ่งนะคะ ทำด้านนอกก็จะมาประกบกันแบบนี้ ให้ดูมีมิติขึ้นมานิดหนึ่ง ริบบิ้นที่ตัดเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะเอาสกอตเทปแปะไว้ก่อน มันจะได้ไม่แตกนะคะเวลาตัด แล้วก็จะมี ลูกตานะคะ เป็นสติกเกอร์ อันนี้ก็ไม่แพงค่ะ แผงหนึ่ง65 บาท เรามาทำ หมวกทำหัวเข็มขัดทำเคราไว้ก่อนนะคะ อันนี้ 3 นิ้วครึ่งก็ม้วนแบบนี้เลย นี่ค่ะ ให้เป็น แหลมๆแบบนี้แล้วก็เอากระดาษกาว2หน้าแปะไว้ หรือจะใช้ปืนกาวยิงก็ได้ ก็จะแน่นหนาเลย แล้วก็ ยิงปืนกาวไปตรงนี้ ติดปอมๆไว้เลยค่ะ ได้แล้วหมวก วางไว้ก่อนทีนี้ทำเครา อันนี้แปะสกอตเทปไว้ก่อนนะคะ จะได้ไม่แตก แล้วก็ตัด มนๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะสั้น ตัดให้สั้นกว่ากันนิดหนึ่ง ก็พับครึ่งแล้วก็ ตัดหยักๆ อันนี้ก็เป็นทรงอิสระได้เลย ใครจะตัดเป็นแหลมๆก็ได้นะคะ นี่ด้านนอก นี่ด้านใน แล้วก็ประกบกันไว้แบบนี้ เอาไว้ติดเคราค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นหัวเข็มขัด หัวเข็มขัดก็พับครึ่ง ค่ะ ทีนี้เราไปทำตัวซานตาคลอสกันค่ะ ตัวซานตาคลอสจะทำเป็นลูกส้มนะคะ ใครทำส้มไปแล้วก็ข้ามไปดูตอนประกอบได้เลย ก็พับครึ่งริบบิ้นนะคะ พับครึ่งแล้วตั้งฐาน4เส้นแรกตั้งเส้นที่2คล้อง เส้นที่3คล้องจากด้านล่าง เส้นที่4คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง ได้ฐาน4แล้วจากนั้นทำฐาน8ค่ะ พับทะแยงขึ้น ด้านล่างทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลงพร้อมกับสอดล็อกริบบิ้น ได้ฐาน8แล้วหยิบขึ้นมา 1 2 3 แล้วก็4ค่ะ มือซ้ายประคองนะคะ นิ้วชี้นิ้วโป้งหยิบ ขวาแรกปล่อยลง ด้านล่างขึ้นมา ปล่อยลงอีกค่ะ หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง แล้วก็หยิบขึ้นค่ะ ด้านบนมี4เส้น ด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่แบบนี้ ด้านบนนะคะ ขวาแรกปล่อยลงก่อน เส้นถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาอีกค่ะ เข้าห่วงแรกออกห่วง2 สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3ดึง แล้วก็ดึงปลายริบบิ้นทั้ง8เส้นค่ะ ถ้าใครจะใส่เหรียญก่อนก็ใส่ขั้นตอนนี้ได้ ถ้ายังไม่ใส่ก็ ทำตัวเปล่าไว้ได้นะคะ จากนั้นก็ พลิกขึ้นมาค่ะ เราจะทำการพาด3ค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้นนับ 1 2 3 แล้วก็พาด เรียงเส้นไปนับ 1 2 3 พาดไป เรียงไปเรื่อยๆค่ะ พาดไปนะคะ ข้าม3ทุกครั้ง พาดไปทั้งหมด5เส้น เหลือด้านบน3เส้น สอดเก็บค่ะ เส้นนี้ก็เข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาด ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วง2สุดท้ายค่ะ เข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3ดึงให้กระชับแล้วก็เก็บริบบิ้นค่ะ นับ 1 2 3 แล้วก็สอดไปเลย พลิกกลับด้านเก็บอีก1รอบบนไปค่ะ 1 2 3ทีนี้ทำหัวซานตาคลอสนะคะ พับครึ่ง ทำฐาน4เหมือนเดิม เส้นแรกตั้ง เส้นที่2คล้อง เส้นที่3คล้องจากด้านล่าง เส้นที่4คล้องเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนก็เอาเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง ได้ฐาน4แล้วทำฐาน8ค่ะ พับทะแยงขึ้น ทะแยงขึ้น ด้านบน ทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลง พร้อมกับสอดล็อกริบบิ้นค่ะ ได้ฐาน8แล้วนะคะ หยิบขึ้นมา4เส้น 1 2 3 4 พาดกันไป มือซ้ายประคองนิ้วชี้นิ้วโป้งซ้ายหยิบ ขวาแรกปล่อยลง หยิบขึ้น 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 ปล่อยลง แล้วก็สอดเก็บเหมือนเดิม เส้นแรกเข้าห่วงแรกออกห่วงแรกเส้น2เข้าห่วงแรกออกห่วง2เส้น3เข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ดึงปลาย กระชับดีแล้วนะคะพลิกกลับด้าน ทีนี้เราจะพาด4ที่ทำเป็นตัวนะคะพาดแค่3ทำเป็นหัวจะพาด4ค่ะนับ1 2 3 4ก็พาดไป พาดเรียงไปเหมือนเดิมข้าม4นะคะเส้นริบบิ้นมันก็จะเรียงกัน พาดไปทั้งหมด4เส้นเลย เหลือด้านบน4เส้น เส้นแรก เข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาด ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วง2เรียงมาอีกนะคะเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ผ่านห่วง3ออกห่วง4ครบแล้วก็ดึง แล้วก็สอดเก็บริบบิ้นกันค่ะเหมือนเดิมนับ1 2 3สอดเลย พลิกกลับด้านค่ะเก็บอีกทีหนึ่งย้อนกลับไปนับ1 2 3 4ค่ะ ทีนี้เรามาประกอบชิ้นส่วนกันนะคะอันนี้ตัว เราก็ติดเข็มขัดให้ก่อน ยิงปืนกาวไปตรงกลาง เสร็จแล้วก็ติดหัวเข็มขัดเข้าไปค่ะ แล้วก็เอาหน้าติดเข้าไปนะคะด้านที่เล็กกว่าอยู่ด้านบน แล้วก็ด้านที่เป็นรูอยู่ด้านล่างนะคะเราจะได้ใส่เหรียญทีหลังได้ ต่อกันแบบนี้ แล้วก็ใส่หมวกนะคะ ยิงปืนกาวไปด้านหลัง แล้วก็ครอบลงไป จากนั้นก็ใส่หนวด เครานะคะ สุดท้ายเราก็จะติดลูกตาลงไป เรียบร้อยค่ะ วิธีการใส่เหรียญนะคะ เราก็คว่ำลงแบบนี้แล้วก็ สอดเบี่ยงเข้าไปได้เลย